สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับเกม Resident Evil Village นะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปอวดอาวุธชิ้นสุดท้ายแล้วล่ะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ผมจะไปทำเป็นรวมอาวุธจริงๆละแต่ที่ผมต้องทำการหยิบอาวุธนี้มาอวดให้ทุกคนได้ดูเนี่ย นอกจากว่าอาวุธนี้มันจะมีความแรงที่แรงที่สุดในเกมแล้ว ราคาของมันก็เรียกได้ว่าไม่เบาเลยแหละครับ และผมกำลังหมายถึงปืนแมกนัมที่มีชื่อว่า S.T.A.K.E นั่นเอง แต่ว่าไม่ใช่สเต็กวากิวหรือว่าอะไรทำนองนั้นนะครับ เอาละเดี๋ยวเริ่มหิวซะก่อนไปรีวิวกันดีกว่าครับ โดยสำหรับปืน S.T.A.K.E นั้นเป็นเพียงแค่ชื่อย่อเท่านั้นนะครับ ส่วนชื่อเต็มๆก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยแต่อย่างใด มันเป็นปืน semi-auto magnum ที่มีทั้งความแรงและความเร็วในการยิงที่สูงมากๆ จนถึงขนาดว่าเขาให้ฉายาปืนนี้เลยนะครับ ว่ามันคือ Pile Driver หรือว่าเครื่องตอกเสาเข็มนั่นเองครับ ซึ่งไอ้คำว่า Pile Driver เนี่ย มันก็คือหนึ่งในท่ามวยปล้ำที่เรียกได้ว่ามี signature เอามากๆเลยแหละครับ และถ้าไม่เชื่อผมโชว์ให้ทุกคนได้ดูเลยว่ามันเขียนฉายาแบบนี้จริงๆนะ โดยสำหรับปืนนี้ก็ได้อ้างอิงมาจากปืนจริงๆ เช่นเดียวกับปืนอื่นๆนะครับ ซึ่งปืนกระบอกนั้นมีชื่อว่า Wildy Survivor โดยมันก็เป็นปืนแมกนัม.45 เหมือนกับในเกมนั่นแหละครับ โดยการที่เราจะได้ปืนนี้มาเราต้องทำการเคลียร์เกมก่อน 1 รอบนะครับ และทำการเริ่มเกมใหม่ในโหมด New Game Plus หรือว่าเริ่มจากเซฟที่เราเคลียร์เกมนั่นแหละ แล้วก็ทำการซื้อปืนที่ตัวดิวหรือว่าตัวดูคนั่นเอง โดยราคาจะอยู่ที่ 300,000 ตอนเริ่มต้นนะครับ และปืนนี้จะมีความแรงอยู่ที่ 2,000 มีอัตราการยิงอยู่ที่ 1.3 มีความเร็วในการ reload อยู่ที่ 2.7 วิ และก็ความจุกระสุนอยู่ที่ 10 นัดตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เรียกได้ว่าตั้งแต่เริ่มเกมก็มีลูกกระสุนให้เราใช้มากโขเลยแหละ โดยลักษณะการยิงก็จะเป็นแบบนี้เลยแหละครับ
A lovely weapon, sir.
สำหรับปืนนี้จะมีอุปกรณ์เสริมอยู่ 2 ชิ้นด้วยกันครับ นั่นคือด้ามจับปืนซึ่งจะช่วยในการลดแรงถีบ และแม็กความจุสูง ซึ่งก็เพิ่มลูกกระสุนนั่นแหละครับ และเมื่อเราทำการแต่งอุปกรณ์ครบแล้ว และทำการอัปเกรดขั้นสูงสุด ปืนนี้จะมีความแรงอยู่ที่ 4,500 ซึ่งก็ถือว่าเป็นความแรงสูงสุดในเกมแล้วล่ะครับ นอกจากนี้อัตรายิงยังลดลงเหลือ 0.8 วิ ความเร็วในการ reload อยู่ที่ 1.7 วินาที และความจุกระสุนอยู่ที่ 28 นัดนะครับ เรียกได้ว่ายิงจนไม่รู้ว่าตัวจะพรุนไปสักแค่ไหนแล้วล่ะครับ และเมื่อเราอัปเกรดทุกอย่างเต็มแล้ว เราสามารถมาปลดล็อกลูกกระสุนไม่จำกัดได้ โดยใช้แต้มการลุล่วงหรือว่า completion point ทั้งหมด 120,000 แต้มนะครับ เรียกได้ว่าแพงทั้งแต้ม แพงทั้งการใช้เงินนะครับ ผมลืมบอกไปเนาะ ถ้าเราทำการอัปเกรดทุกอย่างเต็มแล้วเนี่ย เราจะใช้เงินทั้งหมดในเกมนะครับ ทั้งหมด 2,103,000 เล เงินขนาดนี้ต้องเคลียร์เกมขั้นต่ำอย่างน้อย 2 ครั้งนะครับ แล้วก็รวมถึงการขายปืนที่ค่อนข้างเยอะด้วย เราถึงจะสามารถอัปเกรดปืน ได้ครบขนาดนี้นั่นเอง
These hands are more dexterous than one might think.
ถ้าให้พูดถึงปืนนี้แบบง่ายๆนะครับสำหรับปืนนี้มันเป็นปืนที่แรงแต่แพงใช่ครับ คือมันเป็นปืนที่ค่อนข้างจะต้องใช้เงินเยอะมากๆ ในการอัปเกรดปืนนี้ให้เต็มนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ปืนนี้มันเป็นปืนที่ต้องเคลียร์เกมอย่างน้อย1ครั้ง เราถึงจะได้ปืนนี้มา ซึ่งนั่นหมายถึงคุณผู้ชมต้องมีเงินอยู่พอสมควรอยู่แล้ว และก็น่าจะสามารถอัปเกรดปืนนี้ได้ไกลพอสมควร แต่ก็อาจจะไม่ได้เต็มนะครับ ต้องเคลียร์อีกสักหนึ่งรอบ ถ้าพูดถึงข้อดีก็คือลูกกระสุนที่มีจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าไปเทียบกับปืน Wolfbane ที่เป็นปืนแมกนัมเหมือนกัน ปืน Wolfbane เมื่อเราอัปเกรดเต็มแล้ว จะมีจำนวนนัดเพียงแค่ 7 นัดเท่านั้น ซึ่งนั่นน้อยกว่าปืนเริ่มต้นของ S.T.A.K.E อีกนะครับ นอกจากนี้ความเร็วในการ reload ของปืน Wolfbane ก็เรียกได้ว่าช้ามากๆเลยแหละครับ เพราะด้วยการที่ปืน Wolfbane ต้องทำการ reload กระสุนด้วยการเปลี่ยนลูกกระสุนไปทีละนัด มันก็เลยช้ากว่าปืน S.T.A.K.E ที่ทำการเปลี่ยน magazine ทีเดียวจบเลยนะครับ และด้วยปืนนี้มีความแรงสูงที่สุดในเกมถึง 4,500 มันก็เลยทำให้ข้อเสียของปืนนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจำนวนเงินที่ต้องเสียไปในการอัปเกรดรวมถึงลูกกระสุนที่ต้องใช้ลูกกระสุนแมกนัมเท่านั้น ซึ่งก็ต้องบอกว่าลูกกระสุนแมกนัมถ้าเราซื้อที่ตัวดิวค์หรือว่าตัวดูคเนี่ยก็ 1 นัด 10,000 เลนะครับ ใช่ครับ มันค่อนข้างจะแพงมากๆเลย แต่ถ้าเราจะ craft เอง มันก็ใช้วัตถุดิบที่ค่อนข้างเยอะมากๆ นั่นน่าจะเป็นข้อเสีย 2 อย่างที่ปืน S.T.A.K.E มีให้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ได้อะก็คือปืนนี้เราต้องเคลียร์เกมไปแล้ว 1 รอบ เราถึงจะได้มันมานะครับ บางคนอาจจะเล่น 1 ครั้งแล้วก็จบไปเลย ก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ปืนนี้มาเล่นดูนะครับ แต่เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมา เขาก็บอกว่าปืน Wolfbane ยังดีกว่าปืนนี้อีกนะครับ เนื่องจากว่าอัตรา Critical มีเยอะกว่า และมันแรงกว่าอีกด้วย อันนี้ผมยังไม่ทราบสักเท่าไหร่นัก เอาว่าถ้าใครอยากจะให้ผมเนี่ยทำการเอา 2 ปืนนี้มาฉะดูกันแบบง่ายๆเลยแบบจะๆเลยเนี่ย ก็ลองสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ และหลังจากนี้ผมจะใช้ปืนนี้ทำการต่อสู้กับบอสมิแรนดาในความยากแบบ Village of Shadow ดูนะครับ มาดูกันซิว่าปืนนี้ปืนที่โหดที่สุดในเกมเนี่ย มันจะสามารถปราบบอสมิแรนดาได้รวดเร็วแค่ไหน ในความยากแบบสูงสุดในเกมนะครับ เอาล่ะวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามกันด้วยนะครับ ผมจะขอบคุณทุกคนมากๆเลย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
You fulfilled your purpose, Mr. Winters. You disposed of my false children and awakened the glorious Megamycete. Now, please do not worry for little Rose. I assure you I'll provide her with true happiness. So now.
You can die peacefully. You understand the love of a parent.
I'm not letting you get away.
How can you deny me?
Why the hell can't you realize Rose is my goddamn kid, not yours?
Cease this foolishness. The Megamycete saved me from the pits of despair. It granted me this splendid power.
Yeah, right. All it's done is drive you nuts.
Will this kill you? Feel the Dark God's wrath! Now, Mr. Winters, I think it's time you left things in my hands. Go on, please.
The hell I will.
If I combine Rose with a Megamycete, my daughter will be made manifest at last! I've waited a century, a century, all for this day. You can't save Rose. After all, everyone dies eventually. <laughs> Why do you interfere? Surely you have no need of Rose now, so close to death.
She's my goddamn daughter, you psycho!
Don't resist. I can take any form I desire. Beast, a hound, even wife. Wretch! This is how you end, Ethan Winters. To ensure I never see your face again, I will...
My daughter! My Ava!